ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาโฟกัสในส่วนของ hamstring แล้วก็ bicep นั่นเองค่ะ ส่วนนี้นะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะใหญ่นะคะ เพราะว่าแต่ละท่าที่เราออกเนี่ยก็คือจะเน้นความกระชับมากกว่าค่ะ ถ้าพร้อมไปออกกำลังกายกันค่ะ
มาเริ่มต้นด้วยกันเลยนะคะ ท่าแรกของเราค่ะ hamstring bicep นะคะ ก็จะต้องเป็นท่า deadlift เลยค่ะ โดนต้นขาหลังก็กลดีมาก แล้วก็ท่า curl เลยนะคะ bicep curl หรือ hammer curl นะคะ ท่านี้ก็จะโดนในส่วนของ bicep ของเรานั่นเองค่ะ ถ้าพวกนี้ไม่ต้องกลัวว่าแขนจะใหญ่นะคะ บางคนไม่เล่น bicep เลย คิดว่าต้นแขนจะใหญ่แน่นอน อันนี้เราผ่านมา สาม อาทิตย์เนี่ยต้นแขนเฟิร์มขึ้นถูกไหมคะ มันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลยค่ะ นอกจากว่าเราจะยกแบบหนักมากๆ ก็ทำเซตนึงแค่แบบ เก้า ครั้งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเราจะเน้นความใหญ่ของกล้ามเนื้อ แต่การที่เราทำพร้อมกับ เอ่อ เวลาเนี่ยค่ะ มันจะไม่ได้ทำให้ต้นแขนใหญ่นะคะ อันนี้ดาวก็แบบบอกตลอดเลย เพราะว่าเมื่อก่อนนะเรามีความเชื่อเนาะว่าผู้หญิงเนี่ยต้องห้ามเล่นเวทเยอะมันจะใหญ่เนี่ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันยากมากเลย เพราะว่าด้วยความที่ฮอร์โมนของเราด้วย แล้วก็เราไม่ได้แบบธรรมชาติไม่ได้สร้างให้เราเป็นคนกล้ามใหญ่นะคะ แต่ผู้ชายเนี่ยเขาจะมีฮอร์โมนเนาะที่จะทำให้กล้ามใหญ่ได้ แต่ผู้หญิงคือยากค่ะ ฉะนั้นคือเราไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อ่า พูดยาวเลย ท่าที่สองนะคะ curl เหมือนเดิมค่ะ bicep curl แต่ว่าครึ่งเดียวนะคะ แตะซ้ายขวานะคะ มาต่อกันด้วยท่า lunge นะคะ เดี๋ยวเราจะทำ side lunge ทีละข้างกันค่ะ พร้อมกับ bicep curl ไปด้วยนะคะ พยายาม เราจะพยายามใส่ทุกท่าเลย มันจะได้โดนค่ะ สลับข้างค่ะ เสร็จแล้วมาที่ท่าเตะมาข้างหน้านะคะ ใส่แรงเลยค่ะ เตะหน้าข้างหน้าซ้ายขวาแล้วก็ bicep curl มาด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ bicep curl เน้นๆนะคะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเราจะยกขึ้นค้างไว้นะคะ อันนี้คือทรมานเหมือนกันนะ เห็นท่าง่ายๆ แต่แบบค่อนข้างยากอยู่ แต่ก็สู้ๆนะคะ เรามาโฟกัสส่วนนี้กันเนาะ เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้เล่นกัน ต่อไปสลับข้างค่ะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ต่อกันด้วย Donkey Kick นะคะ ท่านี้เราจะเอาเวทเอาไว้ที่ข้อพับของเราตรงขาตรงเข่านะคะ พับไว้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้น ท่านี้นะคะ บางเวทของบางคนอาจจะทำไม่ได้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำเท่าที่ตัวเองไหว หรือทำแค่ body weight ก็โดนเหมือนกันค่ะ หนีบไว้ หนีบไว้นะคะ สลับข้างกันค่ะเหมือนเดิมเลย มากันที่ท่า bridge นะคะ ท่า bridge กับท่า bicep curl ค่ะ เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ ท่านี้ต้องแยกประสาทนิดนึงค่ะ ซึ่งท่านี้ก็จะเป็นท่าสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักก็มาต่อกันค่ะ
ออกกำลังกายแล้วอย่าลืมทานโปรตีนให้ถึงเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันได้ไวค่ะ เสริมโปรตีนคุณภาพแบบง่ายๆนะคะ ที่มาจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และกรดอะมิโนครบ เก้า ตัวค่ะ และดาวเลือกที่เป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วก็เป็นโปรตีน isolate ด้วย มีโปรตีนสูงมากค่ะถึง ยี่สิบแปด กรัมนะคะ แล้วก็แคลอรี่เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แคลเท่านั้นค่ะ เคยกินเวย์แล้วท้องอืดไม่ย่อยนะคะ ไม่มีปัญหานี้แน่นอนเพราะว่าไม่มีแลคโตสค่ะ และสำหรับใครที่มีปัญหาท้องล่างป่อง หรือมีท้องน้อยนะคะ การทานโปรไบโอติกเป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยปรับสมดุลลำไส้ดูดซึมอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ และไม่ต้องหาทานเพิ่มนะคะ เพราะในไบโอโปรตีนมาให้เรียบร้อยค่ะ two in one กันเลย และตัวไบโอโปรตีนจะไม่มีการเติมน้ำตาลหรือว่าสารให้ความหวานนะคะ เราสามารถทานหลังจากที่เราออกกำลังกายได้เลย หรือจะดื่มกับนมแอลมอนด์หรือเป็นสมูทตี้ก็อร่อยได้ไม่เบื่อเลยค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดนะคะ ที่ ไลน์ Fit Kab Dao ได้เลยค่ะ ช่วงนี้มีโปรอยู่นะคะ
มาต่อกันในเซตที่สองนะคะ อย่างงงนะคะท่านี้ มาด้วยท่า donkey kick ค่ะ หนีบไว้ แล้วก็ยกใช้แรงจากก้นนะคะ ทีนี้เราจะสลับขาค่ะ ต่อด้วยท่า bicep curl ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งยกค้างไว้อย่าลืมนะคะ แล้วสลับข้างกัน มาต่อกันด้วย front kick ค่ะ กับท่า bicep curl ท่าต่อไปเป็นท่า side lunge นะคะ แตะไปที่เท้าค่ะ เสร็จแล้วมาทำอีกฝั่งนะคะ เราจะได้แข็งแรงเท่ากัน ต่อไปค่ะ bicep curl แตะซ้ายขวานะคะ โห วันนี้ผ่านไปแล้วนะคะ วันสุดท้ายของเราเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ทำจบโปรแกรม ซึ่งนาบอกเลยว่าคนจบโปรแกรมเนี่ยน้อยนะคะ ปกติมากเลย เพราะว่าถ้าการลดหุ่นมันง่ายเนี่ย ทุกคนมันก็หุ่นดีกันหมดแล้วถูกไหมคะ แต่การที่เราเนี่ยตั้งใจแล้วก็ทำได้จนจบนะคะ อดทนในวันที่เราไม่อยากทำเราก็ลุกขึ้นมาทำนะคะ ถึงแม้เรารู้สึกท้อ แต่เราก็ไม่ถอย อันนี้ค่ะจะเป็นคุณสมบัติที่จะทำให้เราเนี่ยลดหุ่นได้นะคะ และดาวเชื่อว่าคุณก็จะสามารถลดหุ่นได้จนถึงเป้าหมายของคุณค่ะ เพียงแค่มีวินัยนะ ลุกขึ้นมาทำในวัน โดยเฉพาะในวันที่เราไม่อยากทำ เรา เราต้องลุกขึ้นมาทำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเราก็จะติดลมนะคะ ก็คือหลุดไปยาวเลย กว่าจะดึงตัวเองกลับมาได้มันก็จะนาน ฉะนั้นเนี่ยดาวอยากให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะ ในการสู้เพื่อให้ถึงเป้าหมายของเรานะคะ และทำให้มันเป็นเรื่องสนุกค่ะ เพราะคุณจะทำได้อย่างยาวนานเลยนะคะ อย่างดาวทำมา หก ปีเนี่ย ก็รู้สึกว่าสนุกอยู่ตลอดเวลาทำท่าใหม่ๆ ทำโปรแกรมใหม่ๆนะคะ แล้วคุณไม่ต้องคิดเอง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้อีกตลอดนะคะ เดี๋ยวหลังจาก challenge นี้จะมี challenge สามสิบ วันต่อนะคะ ก็ฝากติดตาม แล้วก็เข้าร่วมด้วย เพราะว่าจะเป็นโปรแกรมใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุยต่อกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ